สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในส่วนที่สองนะครับของ หัวข้อผู้นำกับการประเมินผลและควบคุมนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของ หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการควบคุมเนี่ยเราก็ได้พูดไปถึงเรื่องของความหมายความสำคัญ นะครับลักษณะแล้วก็ รวมถึงเรื่องของกระบวนการแล้วก็วิธีการในการควบคุมนะครับตลอดจนในเรื่องของ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบในเรื่องของการวางระบบหรือกระบวนการในเรื่องของการควบคุมนะครับ สำหรับในตอนที่สองก็จะมีการพูดในประเด็นเรื่องของการประเมินผลและวัดผลนะครับสำหรับการประเมินผลและวัดผลนะครับหรือว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ย ก็สามารถอธิบายมาเป็นในความหมายได้ว่านะครับความพยายามอย่างเป็นระบบในการที่จะวัดผลการปฏิบัติงาน นะครับด้วยช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งโดยการเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานกับค่าเป้าหมายนะครับที่องค์กรได้มีการกำหนดไว้นะครับการประเมินผลนี่แล้วมันก็คือกระบวนการในการที่เราจะ เปรียบเทียบ ผลที่เกิดขึ้นจริงนะครับกับเป้าหมายหรือค่ามาตรฐานที่เราได้วางไว้นะครับว่าเป็นไปตามค่ามาตรฐานหรือหรือค่าที่เราคาดหวังเอาไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนโรบินเนี่ยก็บอกว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า performance appraisal เนี่ย เขาบอกว่ามันหมายถึงกระบวนการที่ผู้บริหารใช้วัดผลการปฏิบัติงาน นะครับของผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับก็คือวัดผลการทำงานนั่นเองพูดง่ายๆนะครับโดยโดยพิจารณาดูว่าผลการปฏิบัติงานนั้นนะครับมันมันมีมันเกิดผลดีหรือผลเสียอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะกำหนดเกณฑ์เป้าหมายให้เหมาะสมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเสนอแนะแนวทางในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขให้ผลการปฏิบัติงานมันดีขึ้นนะครับผม สำหรับความสำคัญของการประเมินผลนะครับมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งฝั่งของตัวพนักงานเองฝั่งของผู้บังคับบัญชาเองแล้วก็ฝั่งขององค์กรเองนะครับ สำหรับในฝั่งของพนักงานเนี่ย ประโยชน์ของการประเมินผลหรือความสำคัญของการประเมินผลนะครับหนึ่งก็คือทำให้เราทราบว่าตัวเราเองครับมีจุดเด่นจุดอ่อนอะไรบ้างมีจุดแข็งอะไรบ้างมีสิ่งใดที่เราควรจะต้องปรับปรุงหรือว่าพัฒนาเพื่อที่จะเพิ่มเติมศักยภาพหรือความสามารถของเราได้ อันที่สองก็คือความสำคัญของการประเมินผลก็คือเพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะ ใช้ในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนนะครับรวมถึงเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับนั่นคือประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในเชิงของเรื่องของการประเมินผล นะครับนี่ย้อนกลับไปนิดนึงว่าในแง่ของการประเมินผลเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราประเมินผลแล้วรู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเรามีจุดอ่อนอะไรที่จะต้องเสริมเนี่ยเราก็จะได้วางแผนในการพัฒนาบุคลากรต่อไปนะครับนั่นคือประโยชน์ของการประเมินผล สำหรับในฝั่งของผู้บังคับบัญชาเองเนี่ยเราจะได้ทราบว่าคนที่เราได้มอบหมายให้ทำงานเนี่ยครับเขามีความสามารถในการควบคุมการทำงานหรือมีความสามารถในการที่จะรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายมากน้อยอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ทำให้เราทราบว่าลูกน้องแต่ละคนมีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงบ้างนะครับรวมถึงในแง่ของการประเมินผลเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการ กระตุ้นจูงใจการปฏิบัติงานเหมือนกันนะครับ เช่นเราจำเป็นจะต้องมีการประเมินผลทุกๆสิ้นปีเพื่อที่จะขึ้นเงินเดือนเพื่อที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการจูงใจตัวหนึ่งนะครับ ให้คนเกิดความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงาน มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานนะครับผม สุดท้ายตัวองค์กรเองก็จะได้รับประโยชน์เหมือนกันนะครับ จากการที่เรามีการวางระบบการประเมินผลที่ดี มีการเอาปัญหาอุปสรรคหรือข้อที่ควรจะต้องปรับปรุงมาพัฒนาแก้ไขเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้ผลของการประเมินผลเนี่ยมันมันมันดียิ่งยิ่งไปนะครับ ถัดมานะครับมาดูในเรื่องของกระบวนการในการประเมินผลนะครับสำหรับกระบวนการในการประเมินผลเราแบ่งขั้นตอนออกมาทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเป็นขั้นตอนในเรื่องของการกำหนดค่าเป้าหมายนะครับ หรือหรือค่าคาดหวังเอาไว้นะครับ หรือบางครั้งเราใช้คำว่าเป็นเป็น Key Performance Index นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เค พี ไอ กำหนดเป้าอะครับ พูดง่ายๆก็คือกำหนดเป้าเอาไว้ เช่นปีนี้ต้องได้ยอดขาย ยี่สิบ ล้านบาทเป็นต้นอย่างเงี้ยครับ คือการกำหนดเป้า ปีนี้ปริมาณของเสียต้องลดลงจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ คือการกำหนดเป้านะครับ ขั้นตอนที่สองก็มากำหนดวิธีการแล้วก็เกณฑ์ที่เหมาะสมที่ใช้ในการวัดผลประเมินผลนะครับ พอเรากำหนดวิธีการในเรื่องของการประเมินผลแล้ว เราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะใช้วิธีการในการประเมินอย่างไร ใช้วิธีการสังเกตไหม ใช้วิธีการรายงานตัวเลขออกมาในรูปแบบของการจัดทำรายงานไหม หรือใช้วิธีการสัมภาษณ์นะครับ ก็จะมีเครื่องมือในการประเมินผลหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยวิธีการประเมินผลของเราก็คือการทำข้อสอบนะครับ การประเมินเรื่องของ assignment หรืองานที่มอบหมายหรือ report ที่ได้ให้นักศึกษาไปทำอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือในแง่ของการปฏิบัติงานเราก็อาจจะมีรูปแบบการประเมินผลหลาย ๆ อย่าง เช่นดูจากเรื่องของยอดขาย ดูถึงเรื่องของจำนวนข้อร้องเรียน ดูถึงเรื่องของจำนวนลูกค้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือเราสามารถที่จะมีการเลือกใช้รูปแบบหรือเกณฑ์ในการประเมินผลที่แตกต่างหลากหลายกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของงานหรือตำแหน่งงานที่เกิดขึ้นด้วย ขั้นตอนที่สามนะครับเราก็มาดำเนินการในเรื่องของการวัดผลการปฏิบัติงานนะครับ ก็ไปเก็บข้อมูลจริงมานะครับ หรืออาจจะให้เขาทำ report หรืออาจจะไปสังเกตการปฏิบัติงานจริงนะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่ก็คือนำผลการปฏิบัติงานจริงนั่นแหละครับ มาเปรียบเทียบกับค่าเป้าหมาย เราเรียกว่าการประเมินผลนะครับ ในการดำเนินงานประเมินผลเนี่ยก็คือเอาค่าจริงกับค่าเป้าหมายมาเทียบกันนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าผลการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยครับมันเป็นไปตามเป้าหมายมากน้อยเพียงใด สูงหรือต่ำตัวไหนบ้างอย่างไรนะครับ แล้วก็ตัวที่สูงก็คือกล่าวยกย่องชมเชยนะครับ ส่วนตัวที่ต่ำนั้นก็คือเราจะต้องเสนอแนะแนวทางในเรื่องของการปรับปรุงการทำงานให้กับผู้ใต้บังคับบังคับบัญชานะครับ เพื่อที่จะทำให้การปฏิบัติงานมันมันเพิ่มขึ้นมันดีขึ้นนะครับ ถัดมานะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการประเมินผลและวัดผลก็จะมีปัญหาอยู่หลายๆเรื่องนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขาดความเป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าบางครั้งในแง่ของการประเมินผลเนี่ยมันประเมินในเชิงที่เป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ เช่นประเมินความสามารถอย่างเงี้ยครับประเมินทัศนคติประเมินความพึงพอใจนะครับประเมินความจงรักภักดีนะครับฉะนั้นเวลาที่เราจะกำหนดรูปแบบการประเมินผลนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเชิงคุณภาพก็ดีหรือว่าเป็นนามธรรมก็ดีสุดท้ายแล้วนะครับเราจะต้องสามารถที่จะ แปลงค่าหรือกำหนดค่าเหล่านั้นนะครับให้ออกมาเป็นเชิงตัวเลขได้ในเรื่องของการที่เราจะประเมินผลยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราจะประเมินความสามารถในการขายแน่นอนความสามารถในการขายมันเป็นนามธรรมมันไม่สามารถจับต้องได้แต่นี้เราทำให้มันยังไงเป็นรูปธรรมแล้วก็อาจจะจับโดยดูจากเรื่องของยอดขาย นะครับจำนวนลูกค้าใหม่ อย่างเงี้ยครับรายได้อย่างเงี้ยครับเป็นต้นส่วนแบ่งการตลาดอย่างเงี้ยครับเป็นต้นก็จะเป็นวิธีการในการที่จะช่วยลดปัญหาเรื่องของการขาดความเป็นรูปธรรมได้นะครับหรือเรื่องของความจงรักภักดีเนี่ยมันมันอยู่ในมันเป็นเรื่องของความรู้สึก นะครับหรือความทุ่มเทยึดมั่นผูกพันในการทำงานเนี่ยเราอาจจะพิจารณาจากจำนวนวันลาก็ได้นะครับว่าเขาลางานบ่อยไหมนะครับแล้วก็ได้แจ้งล่วงหน้าไหมมีเหตุจำเป็นหรือเปล่าอันนี้ครับก็เอาจำนวนวันลามาดูก็ได้นะครับ หรือ ความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเราอาจจะ เก็บข้อมูลจากการทำงานที่ผิดพลาดว่ามีจำนวนการทำงานที่ผิดพลาดมากน้อยเพียงใดก็มาใช้ในการพิจารณาได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับอันที่สองก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากเรื่องของ ความประทับใจเป็นพิเศษคำว่าความประทับใจเป็นพิเศษเนี่ยครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Halo Error นะครับในแง่ของ Halo Error เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำหนด เกณฑ์ในการประเมินผลนะครับที่มันไม่เหมาะสมนะครับที่มันไม่เหมาะสมกับตัวของ ตำแหน่งงานหรือหน้าที่ของการปฏิบัติงานนะครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้เกณฑ์ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ครับมันก็อาจจะทำให้การประเมินผลนั้นมันไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับ เช่นงานบางงานเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องประเมินเรื่องของ Service Mind ไม่ประเมินเรื่องของความมีมนุษยสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องประเมินยกตัวอย่างเช่น พนักงานที่ทำงานอยู่ในส่วนของที่ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์อะไรเลยกับลูกค้าอย่างเงี้ยครับเราก็อาจไม่จำเป็นที่จะต้องมี หัวข้อในการประเมินเรื่องของข้อร้องเรียนในเรื่องของ การให้บริการนะครับเพราะเราไม่ได้ให้บริการโดยตรงกับตัวลูกค้าอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับถัดมาก็คือรูปแบบในเรื่องของการประเมินผลนะครับว่ามันมีการประเมินผลที่มันเข้มงวดเกินไปหรือเปล่าหรือผ่อนปรนเกินไปหรือเปล่าซึ่งการประเมินผลลักษณะของผู้นำครับที่มีรูปแบบการประเมินผลที่เข้มงวดกับแบบผ่อนปรนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ จะทำให้นะครับจะทำให้การประเมินผลนั้นมันมันขาดประสิทธิภาพยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเราเราเจอผู้นำที่ใจดีอะครับผู้นำเหล่านี้ครับก็จะประเมินลูกน้องให้ได้ร้อยเต็มทุกคนเลย นะครับฉะนั้นพอลูกน้องได้ร้อยเต็มทุกคนเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนก็ได้รับการขึ้นเงินเดือนเท่ากันไม่ว่าจะขยันขยันน้อยขยันมากมาทำงานทุกวันขาดงานบ่อยทุกคนก็ได้คะแนนร้อยเต็มเหมือนกันหมดฉะนั้นพอระยะยาวไปแล้วเนี่ยผู้นำที่ใจดีแบบนี้หรือผู้นำที่มีระบบการประเมินผลแบบผ่อนปรนเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย หมดไฟในการทำงานหมดความทุ่มเทในการทำงานเพราะว่าไม่ว่าเราจะทุ่มเทขยันมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามสุดท้ายแล้วเราก็ได้รับการประเมินผลเท่ากับคนอื่นๆทั่วๆไปเป็นต้น ใน <coughs> ในทางกลับกันนะครับในแง่ของลักษณะของผู้นำที่มี การวางระบบการประเมินผลที่เข้มงวดเกินไป เช่นลูกน้องทุกคนนะครับไม่มีใครได้ผลการปฏิบัติงานดีเลยทุกคนจะต้องปรับปรุงหมดเลยอันนี้มันก็ไม่ดีเสมอไปนะครับถ้าเป็นการประเมินผลที่เข้มงวดเกินไปก็อาจจะทำให้ ให้ตัวของผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยรู้สึกหมดกำลังใจนะครับไม่ เสียใจนะครับที่ที่ผู้นำไม่เห็นถึงความทุ่มเทหรือความตั้งใจในการทำงานตรงนี้ครับก็อาจจะทำให้พนักงานหลายๆคนถอดใจในการทำงานเลิกที่จะขยันในการทำงานหรือแม้อาจจะสุดท้ายถึงขั้นของการที่จะต้องลาออกจากงานไปก็มีเหมือนกัน ต่อมานะครับในแง่ของการพูดถึงเรื่องของรูปแบบการประเมินผลที่ดีครับต้องมีลักษณะที่เป็นแบบ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางนะครับหรือหรือการกระจายของข้อมูลเขาบอกว่าเวลาที่เราจะประเมินผลนะครับถ้าสมมุติว่าเราแบ่งเกรดออกเป็นดีมาก ดีเด่นดีมากแล้วก็ดีสมมติเราแบ่งสามเกณฑ์นะครับ ดีเด่นดีมากดี สมมติคนที่ได้ดีเด่นต้องเก้าสิบขึ้นไป คนที่ได้ดีมากเนี่ยครับต้องอยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบเก้านะครับแล้วก็คนที่ได้ดีก็คือเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับคนที่จะได้ดีเด่นจะต้องเก้าสิบขึ้นไป คราวนี้เราบอกว่าถ้าจะเป็นการวัดแนวโน้มที่ดีครับเราจะพบว่า มันจะเป็นลักษณะคล้ายรูประฆังคว่ำครับคนที่ได้คะแนนต่ำกับคนที่ได้คะแนนสูงนะครับจะมีจำนวนน้อยแต่คนที่ได้คะแนนอยู่ในระดับปานกลางคนที่เกาะกลุ่มกันอยู่มากๆครับจะอยู่ในช่วงที่มีจำนวนคนเยอะอยู่ในช่วงที่มีจำนวนคนที่ค่อนข้างสูง นะครับกว่ากว่าคนที่ได้ในเกณฑ์การประเมินระดับดีเด่นหรือระดับดีนะครับ อันที่ห้าอคติส่วนตัวหรือความชอบส่วนตัวนะครับระหว่างผู้ขับผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนเนี่ยอันนี้ครับมันก็จะส่งผลในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยมีการ ประเมินผลที่ ไม่ยุติธรรมนะครับหรือ เอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพวกตัวเองครับมันก็จะทำให้ระบบในแง่ของการประเมินผลการปฏิบัติงานมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาในเรื่องของการ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในฝ่าย หรือภายในแผนกหรือภายในองค์กรที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของการกำหนดบทบาทหน้าที่ของตัวผู้ประเมินเองนะครับ ซึ่งการกำหนดบทบาทหน้าที่ของตัวผู้ประเมินเนี่ยอย่างที่เราทราบว่าผู้นำเนี่ยเวลาที่เราประเมินเนี่ยเราสามารถที่จะให้คุณหรือให้โทษได้นะครับ ฉะนั้นในแง่ของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ ตัวผู้นำหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยครับ เราควรที่จะแยก แยกระหว่างนะครับ เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันนะครับ เราไม่ควรจะเอาเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบในเรื่องส่วนตัวมามาประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ก็คือจะต้องมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบให้ดีนะครับ แล้วก็การเป็นผู้นำที่ดีครับ จะต้องมีการวางระบบการประเมินผลวัดผล ด้วยความที่เป็นธรรม ด้วยความยุติธรรมนะครับ ไม่ได้เอื้อประโยชน์กับพวกพ้องกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนั้นก็คือเป็นลักษณะของการที่เราจะช่วยลดปัญหานะครับ ในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ว่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ค่าคะแนนสูงเกินไป หรือการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ค่าค่าคะแนนต่ำเกินไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัว ลักษณะของตัวผู้นำเองด้วยนะครับ ที่จะทำให้ มีรูปแบบหรือผลการประเมินที่แตกต่างกันนะครับ สุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือในตัวของผู้นำครับ เวลาที่เราดำเนินการประเมินผลและวัดผลกับตัวผู้นำเองแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการ feedback นะครับเราจะต้องมีการ feedback ไปยังผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละคนเนี่ย มีจุดเด่นอะไรบ้างในการปฏิบัติงาน และควรจะต้องแจ้งเขาว่าเขาควรจะ keep จุดเด่นจุดแข็งของเขาตรงนี้เอาไว้ ในขณะเดียวกันนะครับ ข้อที่เขาควรจะต้องปรับปรุงเนี่ยครับ เราก็ควรจะต้องแจ้งให้เขาทราบ และเราก็ควรจะต้องสนับสนุนในเรื่องของการที่จะพัฒนาปรับปรุงการทำงาน หรือสมรรถนะในการทำงานของเขาเนี่ยให้มันมีสมรรถนะในการทำงานที่ที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับตัวผู้นำเองหรือตัวองค์กรนะครับ ต้องทำหน้าที่ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ โดยการเอาจุดอ่อนหรือจุดด้อยหรือข้อที่ควรปรับปรุงในการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยครับ มาวางแผนในเรื่องของการทำตัว individual development ก็คือมาวางแผนในเรื่องของการ พัฒนา การทำงานในสายอาชีพในรายบุคคลนะครับ ว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยมีมีมีข้อด้อยอะไรบ้าง มีทักษะอะไรบ้างที่จะต้อง ควรจะต้องเสริมเพิ่มเติมนะครับเราก็อาจจะต้องมีการจัดสรรงบประมาณ หรือมีการจัดพี่เลี้ยง หรือมีการจัดทีมขึ้นมานะครับ หรือจัดหาวิทยากรมาช่วยในเรื่องของการให้ความรู้มาช่วยในเรื่องของการพัฒนาทักษะในสิ่งที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเรานั้นยังขาดไปนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้นำกับการควบคุมและประเมินผลนะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับว่าผู้นำเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับ ในเรื่องของการวางแผนการกำหนดในส่วนของกระบวนการในการควบคุม กระบวนการในการประเมินผลนะครับ แล้วก็ เฝ้าติดตามกระบวนการในการทำงานเพื่อที่จะให้เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยบรรลุตามที่เราได้ตั้งไว้ แล้วก็หากมันเกิดปัญหาขึ้นนะครับผู้นำก็จะได้ทราบปัญหาแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์นะครับที่เกิดขึ้นจากการเอาระบบของการประเมินผลและควบคุมมาใช้ในองค์การนะครับโดยผู้นำจะต้องทำหน้าที่ในการ กำกับติดตามการทำงานนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาในการทำงานลดอุปสรรคในการทำงานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อที่จะให้ เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่องค์กรได้วางไว้นั้นมันบรรลุตามเป้าหมายนะครับฉะนั้นในบทนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ